3 เทคนิคในการกินวันละ 2 มื้อแบบ IF 16/8 หลายๆคนบอกว่าถ้าไม่กินมื้อเย็นมื้อค่ำดึกๆจะต้องลุกขึ้นมากินมาม่าแน่นอนเลยเพราะว่าหิว นั่นก็แสดงว่าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่าการกินแต่ละมื้อเนี่ยกินยังไง 3 เทคนิคนี้จะช่วยได้ 1. ให้กินโปรตีนเยอะๆ อย่างเช่นไข่มื้อละ 2 หรือ 3 ฟอง ให้กินเนื้อปลาเนื้อกุ้งไก่หมูก็แล้วแต่ แล้วตามด้วยผักเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นผักนึ่งผักลวกผัดอะไรก็ได้ เทคนิคข้อที่ 2 ก็คือ ให้กินมื้อแรกและมื้อที่ 2 แบบเดียวกัน คือเน้นโปรตีนกับผัก แล้วก็ข้าวหรือเส้นให้น้อยที่สุด เทคนิคข้อที่ 3 ก็คือ เมื่อกินมื้อที่ 2 จบแล้ว จะไม่กินอะไรอีกเลย ยกเว้นน้ำเปล่า ชาเฉยหรือว่ากาแฟดำ ผลจากการทำแบบนี้จะทำให้เราอิ่มทนอิ่มนานในแต่ละมื้อ อย่างเช่นเรากินมื้อเช้า เราก็จะหิวเที่ยง แต่ถ้าเรากินแบบนี้เราจะหิวไปถึงบ่ายเลย แล้วก็เมื่อจบบ่ายแล้วก็จะไม่กินอะไรอีกแล้ว ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ ทำแบบนี้น้ำหนักลดลงแน่นอน แต่ก็จะมีบางคนไม่เชื่อหรือไม่เคยทำหรือไม่ลองทำ ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่ทำจริงก็จะลดได้จริงจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า พบกับเทคนิคการลดน้ำหนักแบบสบายๆกับโมนานะคะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่มีเวลาเราก็มากินเพลินๆไปพร้อมๆกัน แต่สำหรับคนที่มีเวลาน้อย ก็กดหยุดแล้วออกไปตรงนี้ก็ได้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันไว้เลย